ตกขาวมีเลือดปนเกิดจากอะไร หลายๆ คนเห็นแล้วต้องตกใจกันใช่ไหมคลิปนี้นะคะแม่ทีน่านะคะมาไขข้อข้องใจปัญหานี้แล้วค่ะก่อนอื่นนะสาวๆเราต้องเข้าใจก่อนว่าอาการตกขาวเป็นเรื่องที่ปกติมากๆที่คุณผู้หญิงจะต้องมีแต่ถ้าเกิดว่ามีเลือดปนมาแล้วนะคะไม่ใช่ภาวะปกติแล้วนะคะทำไมนะคะคุณผู้หญิงจะต้องมีตกขาวนะคะเพื่อช่วยนะคะในการรักษาความสะอาดในบริเวณน้องสาวของเราแล้วก็ยังสามารถป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะคะนี่เป็นนกลไกของธรรมชาติที่เกิดขึ้นในร่างกายของคุณผู้หญิงทุกคนค่ะ ซึ่งภาวะปกตินะคะตกขาวจะมีลักษณะเป็นของเหลวใสนะคะอาจจะมีสีขาวบ้างเหมือนแป้งเปียก แต่กลิ่นจะต้องไม่เหม็นนะคะนี้เราจะพูดกันถึงการที่มีตกขาวแล้วมีเลือดปนเกิดจากอะไร สาเหตุนะคะที่พบได้บ่อยๆเลยนะคะของอาการตกขาวที่มีเลือดปนนะคะนั่นก็คือมีภาวะประจำเดือนร่วมด้วยนะคะอันนี้ก็คือจะมีเลือดปนมาอยู่แล้วจากประจำเดือน แต่สำหรับคนนะคะที่ประจำเดือนหมดไปแล้วแต่ยังมีเลือดปนนะคะในตกขาวมาอยู่อันนี้ไม่ถือว่าปกตินะคะซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นมีได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะเกิดจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนของคุณผู้หญิงในช่วงนั้นนะคะลดต่ำลงทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะหลุดลอกออกมาแล้วก็มีเลือดปนนะคะมาที่ตกขาวคุณผู้หญิงได้สาเหตุต่อมาอย่างหนึ่งก็คือการใช้ยาคุมกำเนิดค่ะ โดยเฉพาะยาคุมกำเนิดนะคะที่มีส่วนประกอบของสารโปรเจสตินซึ่งนะคะการที่มันมีส่วนประกอบนี้นะคะมักจะทำให้เกิดมีเลือดออกปนมาด้วย อีกสาเหตุหนึ่งก็คืออาการภาวะวัยทองค่ะเพราะว่าวัยทองนะคะจะเริ่มมีประจำเดือนกระปิดกระปลอยนะคะมาเรื่อยๆแต่มาบ้างไม่มาบ้างเป็นสัญญาณที่บอกว่าประจำเดือนจะหมดนะคะก็เลยเห็นว่าปนมากับตกขาวหรืออย่างหนึ่งก็คือการใช้ฮอร์โมนทดแทนค่ะคุณผู้หญิงนะคะที่ผ่าตัดรังไข่ออกไปแล้วนะคะแล้วคุณหมอให้ยาฮอร์โมนทดแทนมาบางทีก็จะเกิดอาการแบบนี้ได้ด้วยนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คือการติดเชื้อค่ะการติดเชื้อในระบบพสพนะคะเช่นนะคะโรคหนองในเทียมโรคนี้ก็จะทำให้เกิดมีเลือดออกปนมาด้วย อีกอาการอย่างหนึ่งนะคุณผู้หญิงนะคะเลือดล้างหน้าเด็กนะคะเลือดล้างหน้าเด็กจะเกิดขึ้นสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังจะตั้งครรภ์ค่ะก็นะคะจะกำลังฝังตัวเนาะก็จะมีเส้นเลือดฝอยแตกออกมาบ้างได้บ้างเล็กน้อยค่ะซึ่งเลือดนั้นก็จะปะปนมาทางตกขาวของคุณผู้หญิงนะคะเราจะทำยังไงเมื่อเราเห็นว่าเราตกขาวมีเลือดปนนะคะต้องบอกก่อนว่าถ้าเรารู้สาเหตุอยู่แล้วว่ามีเลือดปนเพราะว่าเราเป็นช่วงประจำเดือนมาช่วงวัยทองนะคะเรานะคะก็ถืออันนี้ถือว่าภาวะปกติแต่ถ้าเกิดอาการดังต่อไปนี้อันนี้จะต้องรีบไปพบคุณหมอโดยด่วนนะคะคือหนึ่งเลยค่ะขณะตั้งครรภ์แล้วมีเลือดปนออกมาอันนี้อันตรายนะคะแล้วสองค่ะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะเช่นตกขาวมีกลิ่นเหม็นคันบริเวณช่องคลอดหรือปวดอุ้งเชิงกรานอาการแบบนี้เป็นอาการที่ส่งสัญญาณไม่ดีนะคะจะต้องไปพบคุณหมอ หรือเด็กที่ยังไม่ใช่วัยมีประจำเดือนค่ะ อายุน้อยกว่า 8 ปีนะคะ แบบนี้นะคะ ถือว่าอันตรายนะคะ มีปัจจัยเสี่ยง อันนี้จะต้องรีบไปพบคุณหมอค่ะ นี่ก็คือสาเหตุนะคะที่ทำให้มีเลือดออกนะคะ ปนมานะคะกับตกขาวนะคะ เราต้องรู้วิธีสังเกตตัวเอง แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร อันนี้ควรไปปรึกษาสูตินารีแพทย์นะคะ ใครมีข้อคำถามอะไรนะคะ สามารถพิมพ์สอบถามมาได้เลยนะคะ ไม่อยากพลาดทุกความรู้ดีๆของเรื่องคุณผู้หญิงนะคะ กดติดตามแม่ทีน่าไว้เลยค่ะ